บอยมาดูท้องฟ้าดิเฮ้ยมันผูแล้วบอย ไอ้บอยมึงลองดูท้องฟ้าดิมึงเห็นไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่มองแหลกชิบหายเลยไม่มองไม่มอง
เหมือนผูท้องฟ้าเลยแบบ
สวัสดีครับผมหมูเคียวคงจะได้ Minecraft Add-on อะไรวะ
add-on Shulker เอง add-on
และ Data Pack ไม่ใช่ Add-on
โอ้ยนี่ก็พลาดกูหรอ datapack ซึ่ง datapack นี้เนี่ยก็จะคล้าย Lucky Block เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ Lucky Block แน่นอนซึ่ง datapack นี้เนี่ยมีชื่อว่า Rain Shulker เองก็คือว่าฝนที่จะตกมาเป็นกล่อง Shulker เองซึ่ง Shulker คืออะไรบอย
Shulker คือกล่องที่สามารถทุบและเก็บของได้เดินย้ายเดินที่
ใช่ก็คือกล่องนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับก็คือกล่องนี้เราสามารถใช้มือเปล่าทุบได้ด้วยนะอ้าวไม่ได้เหรอ อ้าว
ได้
ได้อะทุบแล้วก็จะเป็นกล่องนี้อ่ะบอยวางกล่องก่อนแล้วพอใส่ของปุ๊บแล้วพอทุบอ่ะกล่องของมันจะอยู่ข้างในนะครับแต่คือของมันจะไม่ออกมาเห็นไหมแล้วของอยู่ในกล่องแล้วแหละซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะมาหาของในกล่อง shulker ไปฆ่ามังกรกันนั่นเองนะครับแต่เรื่องสู้กันเนี่ยกูคิดอยู่มันจะสู้ดีไหมเพราะว่ากูแพ้ตลอดเลยกูเบื่อเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยบอยบอกว่าถ้าหากล่องในของ shulker เดี๋ยวมันคงน่าเบื่อไปทีนี้เนี่ยผมก็เลยเอาภารกิจมาให้พวกเราสองคนทำมันเองเราเนี่ยจะกำหนดของให้แต่ละคนเดี๋ยวว่าจะให้หาอะไรบ้างมา3อย่างนะครับทุกคนอย่างเช่นผมก็จะให้บอยหา3อย่างนี้ให้ได้ถ้าบอยหาไม่ได้คือบอยแพ้บอยเพราะเป็นที่จะแบบเปิดแต่ละคนว่าแบบเราให้หาอะไรกันบ้างอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
อันนี้คือสิ่งที่บอยต้องหานะของผมมา1 2 3อันนี้ของที่ผมต้องหาก็คือหอยเชลล์ไอ้นี่เขาเรียกว่าไงนะเนี่ยคอนดัมกับ Nether Star โอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บซึ่งเราจะให้
เออ
shulker ตกในกี่ระยะเดีย
ร้อยระยะไปคอมค้างๆมาเลย
เอาแค่128ก็พอแล้วเขาบอกว่า shulker เนี่ยจะให้ตกมากี่บล็อกหรอต่อวินาทีกลัว10แล้วกันมึงอย่าลืมหาของมาสู้กับมังกรได้บอยมาเร็วมาเร็ว
สี สีเต้องหาคือสีม่วงกับเขียวม่วงกับเขียวทุกคน
โอ้โหบอยเดี๋ยว stop ก่อนกลัว10กล่องมันเยอะไปเอา5พอโอ้โหเมื่อกี้แม่งมาเยอะเลยมาเร็วมาเร็ว
ม่วงกับเขียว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 
เดี๋ยวก่อน stop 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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน5น่าจะเยอะไปเอา1พอไหม
ม่วงเขียวม่วงเขียวม่วงเขียวม่วง เขียวม่วง
stop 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 เอาผมไม่ได้
ไม่ให้แม่มึงเล่นนะ
หาเลยหาเลย
ม่วงเขียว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 
โอ้ยเชี่ยวกับคนดำกูจะหาเจอไหมเนี่ยโอ้ยมันให้กูโคตรยาเลย
ม่วงเขียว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 
มา ม่วงเขียวอะไรอ่ะอันนี้กล่องสีม่วงมันพูดแต่ม่วงอ่ะกูเปิดกล่องม่วงสิอันนี้เป็นคริสตัล ไม่ได้ใช้เลย
ไอ้เจอแล้วเจอลูกตาเดินเก็บไปก่อน
อันนี้กล่องดำเหรอเฮ้ยกล่องดำ
ม่วงเขียวม่วงเขียวม่วงเขียวอุ้ย obsidian
อันนี้ไงได้พูได้มาหนึ่งอันเองอันนี้กล่องม่วงโอ้ยกูแหลก
กูมีลูกตากูมีลูกตาก้าแล้วไม่ต้องหาแล้ว
Ender Pearl หรือว่า Ender Eye ฮะ
ไม่ได้
อ๋อโอเคอันนี้ emerald
ม่วงเขียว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 ไม่คุยก็
อ๋อ บอย เดี๋ยว ถ้ามึงสังเกตอะคือแบบแต่ละกล่องคือมันจะเป็นแบบสีของมันเลยเห็นไหม
มันจะตามสี
อ๋อ ใช่ใช่อย่างสีขาวก็จะเป็นสีขาวหมดเลยอ๋อ
อย่างสีเหลือง
อย่างนี้นี่เองโอเค
อ้าว
อ่ะเหลืองแสดงว่า
ม่วงเขียวม่วงเขียว
เหลืองก็ต้องมีแอปเปิลทองได้ไงกูได้แอปเปิลทองแล้วก็รองเท้าทองแล้ว netherite เป็นสีดำแสดงว่าก็ต้องเป็นกล่องสีดำใช่ไหม นี่ไง netherite จริงด้วยโอ้ยได้อุปกรณ์มาด้วยโอ้ยดาบ netherite แล้วก็ได้ netherite
อย่ามาคุยกูอย่ามาคุยกู
โอเคแต่ครบเซตละขาดแค่รองเท้า อ่ะอันนี้เสื้อเฮ้ยบอย รอบนี้เดี๋ยวผมว่าจะรอเตียงไปสู้กับมังกรดูอ่ะ
ว่า เรียบร้อยเรียบร้อยกูเกือบครบแล้วเกือบครบแล้วกูขาดแค่เอาซีที่ใครเอง
มึงอย่าลืมเตียงนะทำไมกูหาผมไม่เจอหรือวะก็กูเปิดแต่กล่อง
เตียงเอาทำอะไรวะ
ก็เป็นระเบิดมังกรไงอ่ะ
มึงมีนี่เท่าไหร่เพื่ออะไรวะ
ก็กูอยากใช้เตียงระเบิดดูบ้างอ่ะกูไม่เคยใช้เตียงระเบิดเลยเหรอ
เรียบร้อยกูครบ3อย่างแล้วที่กูชนะ
เหรอ ของบอยต้องหาจากกล่องสีเหลืองนะผมว่ากูไม่เจอเนี่ยอะแอปเปิลทอง
สีเหลืองหาอะไรวะ
ก็หาของมึงไอ้หอยเชลล์มึงอะหรือสีขาววะอะได้
อ๋อ
crossbow มาก็ยังดีเฮ้ย กูยังไม่เจอของของมันเลยเนี่ย ไอ้
ลาลาลา
อันนี้ obsidian ร้องไห้นี่ขนาดกูให้ของมันยากเลยเนี่ย
กูหาเจอก่อนกูชนะแล้วไม่ใช่ปะ
ไม่ก็คือถ้ากูหาไม่เจอจริงก็คือกูแพ้แค่นั้นแหละ
เอ้าแล้วแข่งกับเพื่อนอะไรปะ
อ้าว ถ้ามึงชนะคือกูไม่ต้องหาต่อไปละ
เออก็อย่างนั้นก็แหละยังกูชนะแล้วกว่าใครสิใครหาเจอก่อนชนะ
อ่ะ มึงชนะไปก็ได้
ก็แหละเออมันก็ต้องกันแล้ววะมึงแข่งเพื่อนละวะ
พูดมาก
กูหาครบแล้วอ่ะ
โอ้ยแต่ตอนนี้กู lag อ่ะ stop ก่อนโอ้ยอ่ะพอก่อนหยุดให้มันหยุดตกก่อน lag ถือว่าผมไม่ต้องหาของแล้วกูแพ้มาแล้วโอ้โหอะไรวะ
แพ้ก็
จบโคตรเร็วเลย
ชนะเป็นไหมเนี่ย
กูยังไม่เจอของมึงสักอย่างนะ
กูบอกแล้วแหมมีการเกริ่นต้นคลิปนะผมมึงเจอของกูหายากที่หายเจอของกูไปโอ้โหร้องไห้
โอ้โหนี่ถ้าจะตามกูยังไม่เห็นเลยหรือกูเห็นแล้วกูเปิดผ่านมาแล้ววะ
แล้วประเด็นคือกูก็เป็นคนพูดเองนะว่าเออมาถามผมก่อนแล้วมึงจะให้อะไรกูกูบอกว่าในเชิงสตาร์
โอ้โหอันนี้มึงไม่เอามาก่อน netherite เหรอ
ฮะไม่เอาไปแย่แล้วกูจะฟูแล้ว
มึง เอ้าผมบอกจะฟูไม่เห็นฟูเลย
ก็ขาดรองเท้าตอนเนี้ย
อันนี้หัว ลงท้าอ่ะ
มึงเข้าใจคำว่าจะฟูไหมไม่ใช่ฟูอ่ะ
อันนี้เป็นบล็อกอะไรไม่เคยเห็นฮะวางไม่ได้ด้วยบล็อกอะไรวะเท่าที่ผมเปิดมามึงเห็นใน star ไหม
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยไอ้มาทอยชาร์จโอเคไม่เห็นจริง มันจะ
ก็กูบอกแล้วมันไม่มี
ทำไมไม่มีวะคือใน star คือ มัน
Nether Star มันได้จาก Wither อย่างเดียว
ก็คือมันต้องใส่ในกล่องก็ดิก็คือสีขาวอะ ฮะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
อ่ะอันนี้คือถ้ากูปักไฟจะสว่างไหมเนี่ยอ๋อกูไม่มีเตียงผมลืมเก็บเตียงหาเตียงก่อนเพราะว่ากูจะเอาเตียงไประเบิดกูอยากลองใช้เตียงดูบ้าง
ดูลองดูนี่มีเปล่าวะ มา จะอยู่ในกล่องสีดำก็ได้เพราะไอ้เนี่ยมันเป็นสีดำอ่ะ
แล้วที่มึงเปิดของกูมึงเปิดกล่องสีอะไรไปบ้าง
ม่วงเขียว
เฮ้ยบอยมันมีอันนี้ด้วย end portal อ่ะ กูว่าเราไม่ต้องไปหามาก่อนหรอกเรา end portal ในกล่องนี่แหละกูได้มา6 อันอ่ะหากล่องขาวอ่ะกล่องขาวขาว end portal อ่ะรู้ใช่ไหมว่า end portal คืออะไร
เออ รู้
นั่นแหละแล้วไฟ
ไอ้โทเทมมาโทเทมในกล่องเหลืองด้วย
โทเทม กูพลาดกูต้องพลาดอะไรไปหลายอย่างแน่เลยกูต้องโดนด่าแน่นอนอ่ะเพราะบางทีแบบผมมองไม่เห็นไงโอ้โห
กล่องมันเยอะเกินแล้วต้องรีบเราต้องทำเวลาทุกคน
ทำเวลาทำไมเดี๋ยวก่อนอันนี้ถุงก็คือถุงนี้ใส่ได้เหรอ
ทำเวลาทำไมมึงพูดเดียวมาได้ไงวะที
ถุงนี้ไม่ใช่ไงทุกคนผมใช้ไม่เป็นอ่ะบอย
โอ้ยฝ่ามึงก็แค่เอามึงถือ item มามึงกด
ถุงนี้ใช้ไงอ่ะไอ้
E กด
ล้างเดี๋ยวก่อนอ้าย
E
คือเอาไอ้ที่ใส่เข้าไปเหรอ
อ่ะกด E
ก็กดแล้ว
กด item สักชิ้นหนึ่ง แล้วก็ไปตรงถุง
อ่ะ อ๋อคือมันต้องคลิกขวาว่ะมันคลิกซ้ายไม่ได้กูคลิกซ้ายมันเลยไม่ให้กูไงต้องคลิกขวาอ๋อคลิกขวาใส่
นี่นะครับเป็นปะเนี่ย
อ๋อ มันเคยใช้ถุงนี้เหรอโอ้
ก็เคยสอนมึงหลายรอบแล้ว
จริงเหรอ
เออ
อันนี้เข็มทิศไม่เอา
มึงฟูยังเนี่ยมึงฟูยัง
กูฟูตั้งนานแล้วจ้ะอันนี้ไฟถือแล้วสว่างไหม เอาวางรอบเดียวหายเหรอ
มึงฟูยังไอพี่
มึงเจอ Emerald หรือยังเนี่ยฮะ
ยังเลย
มึงได้ Emerald enchant ไหมกูได้มา4ลูกอะฮะ
ก็ได้มา5ลูก
โอเค ผมว่าเราเปิดต่อดีกว่า
เฮ้ยกูได้มาโดฮานจบแล้วชนะแล้วเอ้ยแปะกะแปะละครบละเอ้ยขาดหนึ่งนั้นเนี่ย
อ่ะ กูขอหาเตียงเพิ่มก่อนกูลืมหาเตียง
ไป กัน
อย่าเพิ่งหาเตียงก่อนอยากใช้เตียงบอยมาดูท้องฟ้าดิเฮ้ยมันผูแล้วบอย ไอ้บอยมึงลองดูท้องฟ้าดิมึงเห็นไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่มองแหลกชิบหายเลยไม่มองไม่มอง
เหมือนพูท้องฟ้าเนี่ยแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่ไอ้
มีไหมมึงอะไรตั้งนาน
เอาก็ปีใหม่มาแล้วไงนี่ไงพูเต็มเลยเอากูลืมเอาเตียงโอ๊ยมึงจะยิงกูทำไมเนี่ยแล้วมึงได้ธนูอย่างบอยฮะ
ยังเลยวะ
ไม่ได้เก็บธนูมาเหรอมึงก็เก็บธนูมาสิมึงจะไปยิงกันได้ไหมเนี่ยไอ้นี่ดิโอ๊ยไอ้โง่ไอ้
เออวะลืมเลย
มันมีหัว Wither ไหมบอยฮะ
ไม่รู้มันจะมอง
ถ้ามีหัว Wither แล้วก็เอามาสู้กับ Wither เลยไหมล่ะสู้กับ Wither ไปด้วยเลย
มันไม่เอาไม่งั้นกูถ้ากูเจอกูจะบอกไม่เจอ
แล้วก็ soul sand อ้าวไอ้นี่อันไหนเตียงเตียงอยู่ไหนเตียง ถ้า soul sand จะหาจากกล่องสีฟ้าไอ้สีน้ำตาลอันนี้ถ้าถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้นะอ๋อนี่ไง End crystal ที่ผมไปบอยหานี่กูเจอแล้วแต่ว่า End crystal มันเอาไประเบิดในมังกรได้นะบอยก็คือวางตรงนั้นน่ะ obsidian น่ะแล้วก็ระเบิดอ่ะแต่ว่าคือแบบมันจะแบบ damage แรงกับเรามากๆเลยนั่นแหละ
มันทำระเบิดมนุษย์แรงเหรอ
ก็มาแรงไอ้กูเคยใช้ไอ้กูเคยไปจุดเล่น
มันต่างจากเตียงตรงไหนวะมึงก็รู้แล้วนี่
แต่ว่าเตียงน่าจะระเบิดเบากว่าอ้ายโอ้ย
โอ้ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เท่าที่ดูไม่เห็น soul sand เลยนะ
กูเจอเตียงเต็มเลยแต่กูไม่ได้เก็บ
ถ้าเตียงเก็บใส่ไอ้ถุงนี้ได้หรอวะฮะ บอยถุงมากเลยเก็บ
ถุงมันเก็บได้ถุงมันเก็บได้ทุกอย่างอ่ะ
หรอแล้วเก็บมึงได้ไหม
เออ เก็บมึงลงศพก่อนเลยอะ
โอ้ โหถุงเล็กนิดเดียวไม่จะเก็บเตียงใหญ่เบ้อเร่อได้โอ้ยแต่บอยก็ใหญ่เหมือนกันดิบอยฮะตัวมึงอ่ะจะเก็บได้เหรอ
เดี๋ยวกูจะเอาเตียงมาระเบิดหน้ามึงก่อนเลยอ่ะทีอ่ะพอใจไหม
ไหนเตียงเหรอกูได้มา10เตียงแล้วเออนี่แหละ
อัน อ่ะ
สมใจแล้วปากันสร้างไปเลยปาพร้อมแล้วไม่เจอ soul sand ใช่ไหมฮะ
สนใจอะไรปะ
soul sand อ่ะทรายวิญญาณอ่ะโอเคไม่เจอก็ไม่เจอไม่เป็นไรปากันสร้างไปเลยบอย
ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ คือกูเจอกูก็บอกว่าไม่เจออยู่ดิ
มาเดี๋ยวกูสร้างอีกดอกมาซึ่งวิธีการสร้าง Emerald เนี่ยเราต้องให้ Emerald เนี่ยหันหน้ามาหาเราแล้วทุกคนคืออย่างนี้ถ้าเราวางอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ได้นะเราต้องวางให้เป็นด้านนี้เสมอนี่มีเด็กสอนกูนั่นแหละแค่นั้นแหละกูเลยรู้ <laughs> อ่ะแล้วก็ปัก เห็นไหมไปกันเลย มาเบลว้ายตกโลกกูไปแล้วกูมีน้ำโพอ้าวมึงก็มีเหรอ
ไปละ ก็ไม่ได้โง่หรอก
<laughs> ถ้าเตียงระเบิดจะแรงไหมผมอยากรู้ป่ะ
แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะลืม
อ่ะไหนกูลองระเบิดดิว้ายโอ้โหแม่งแรงจริงบอยมีบล็อกต่อไหมเนี่ยฮะกูไม่มีบล็อกเลยว่ะ
เตรียมมาดูเลย ไม่มี
แล้วก็ปาเดโพไปเลยครับจะถึงไหมอ่ะถ้ากูปาไปว่าว
บูม
โอเคเอาสุดท้ายแล้วบอยเอาตรงนั้นน่ะอันสุดท้ายแล้วเห็นไหม
หมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วใช่ไหมโอเคมา ลงมาเอ้ามึงวางงี้เหรอกูก็มี
กูจะระเบิดแม่ง
อ่ะ
อย่าวางเป็นแนวมันนะเว้ยเดี๋ยวแม่งชุบมาก่อน
<laughs> เหรอว่ะ
เออ
อ๋อถ้าวางไอ้นั่นซ้ายขวาบนล่างใช่ไหมมันจะชุบใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะชุบมาก่อน
กูอยากชุบว่ะ
มึงวางเตียงอันหนึ่งอ่ะมันระเบิด
ว้าย กูเปิดกล่อง shulker กูไม่คิดว่าจะระเบิดกูแค่เปิดกล่อง shulker นะ ไม่รู้ว่ากับไม่ผิด
เพื่ออะไรที่กูหาตั้งนานแล้วหมดแล้ว
มันลงมาแล้ว เอ้ยแล้วลงคนเยอะเลย มันจะตายแล้วไปถึงกูแล้วไม่ใช่มัน มันจะตายแล้วบอย ยิงระเบิด
อันนี้คนนี้
ระเบิดระเบิด กูแตก เดี๋ยว มันมีไปแล้วหรอ
ไปแล้วมันคิวที่กูมาเรื่อย
ไอ้บอย ถ้าเรามากินซ่ามันคิวได้ไหมป่ะเรามันคิวได้มึงไม่คิดกับกูบ้าง ระเบิดเลย อีกช็อตเดียวกูแตกโอเค เรียบร้อยตายสักที โอ้ยก็ถือว่าเราเชื่อมังกรได้เนาะแต่มึงบอกว่าถ้าเมื่อกี้จะปลุกมังกรอ่ะมันก็ต้องมีไข่ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่จำเป็นต้องมี
ไหนจริงไหมเดี๋ยวผมลองทำดูถ้ามันมีไข่อย่างนี้ มาไหนไม่เห็นได้เลยอ๋อได้เหรออ๋อก็คือไม่ต้องมีไข่ก็ได้อ๋ออย่างนี้นี่เองนึกว่าต้องมีไข่โอเคทุกคนไปกันสำหรับ Datapack วันนี้นะครับที่แบบ shulker ตกมาจากท้องฟ้าถามว่าสนุกไหมเอาจริงก็สนุกนะคือแบบ ได้แบบรู้ว่าแบบจะได้ของแล้วไม่ก็แบบที่ผมบอกคือคล้าย Lucky Block แต่ว่าแบบของมันจะไม่โหดเท่า Lucky Block แค่นั้นแหละสำหรับบอย Datapack นี้เต็ม10ไปกี่คะแนน
ให้10
กูให้10สนุกดีนะแต่กูเอ้ย
ไม่ที่10 เพราะขี้เกียจตอบคำถามว่าทำไมถึงให้10ไม่ทำไมถึงหักเท่านี้
อ้าว เอ้ยกูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่ให้10ดีกว่าให้0ดีกว่าเพราะกูแพ้หาของมัน
เอากากเฉย ก็สำหรับคลิปนี้ผมชอบอย่าลืมกด subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description มาเจอกันคลิปหน้านะครับบาย
บายบาย